สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับสำหรับเรื่องราวของเยอร์เก้น คล็อปป์ใน อี พี นี้นะครับมันจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะและก่อนที่จะไปเริ่มกันนะผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ให้ความสนใจกันเข้ามาเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหรือว่าแม้แต่การส่ง Super Thanks มาให้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะการที่ทุกคนนั้นเข้ามารับฟังกันเฉยๆนะครับผมก็รู้สึกอยากจะขอบคุณมากๆอยู่แล้วยังไงก็พอจบเรื่องราวในคลิปนี้นะอย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะครับเดี๋ยวยังไงจะหาเรื่องราวมาเล่ากันให้ฟังเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นของทีมลิเวอร์พูลหรือว่าทีมอื่นๆนะครับเพราะผมก็อยากจะทำตามความตั้งใจเดิมของผมนะครับที่อยากจะให้ช่องเนี่ยเป็นช่องสำหรับแฟนบอลทุกทีมได้แบบเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันยังไงก็ติดตามกันต่อไปด้วยนะและเรามาปิดท้ายซีรีส์ของเยอร์เก้น คล็อปป์กันได้เลยครับ คำสัญญาอย่างแรกที่เยอร์เก้น คล็อปป์ได้ให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนนะครับมันก็คือเขาขอเวลาสี่ปีสำหรับการคว้าแชมป์ให้ได้สักหนึ่งรายการและเขาสามารถทำมันได้สำเร็จทันเวลาพอดีและคำสัญญาอย่างที่สองที่เขาได้พูดเอาไว้หลังจากที่แพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบแปด ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งในปีหน้าและเยอร์เก้น คล็อปป์เขาก็ทำได้ตามที่เขาพูดจริงๆและหลังจากที่เยอร์เก้น คล็อปป์พาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จในปี สองพันสิบเก้า เขาได้ให้สัญญาอย่างที่สามเอาไว้นั่นก็คือนี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นพวกเราจะเดินหน้าคว้าความสำเร็จต่อไปอีกครั้งในปีหน้าและทอมเวอร์เนอร์ประธานสโมสรลิเวอร์พูลได้แสดงออกอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเขาอยากที่จะต่อสัญญากับเยอร์เก้น คล็อปป์ออกไปให้นานกว่าสัญญาเดิมที่กำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเยอร์เก้น คล็อปป์กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะไม่มีการมากดดันใส่กันโดยตรงมันก็เลยทำให้ทอมเวอร์เนอร์เนี่ยเขาได้ใช้สื่อในเมืองลิเวอร์พูลและก็รวมถึงแฟนบอลด้วยเนี่ยให้มาช่วยกันกดดันเยอร์เก้น คล็อปป์แทนเขาและทอมเวอร์เนอร์ก็ได้พูดกับลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับว่าเยอร์เก้น คล็อปป์เขาอยากจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็ได้ตราบเท่าที่เขาต้องการเขารู้อยู่เต็มอกว่าผู้คนในเมืองนี้รักเขาและเขาก็รู้ว่านักเตะทุกคนก็รักเขาพวกเราอยากให้เขาอยู่ต่อและเขาก็รู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาต้องการจะต่อสัญญามันไม่ต้องใช้เวลานานเลยเอกสารรายละเอียดทั้งหมดในสัญญาพวกเราเตรียมเอาไว้แล้วเพียงแค่หนึ่งนาทีที่เขาพูดออกมาสัญญามันจะถึงมือเขาในทันทีและความสำเร็จที่เกิดขึ้นในสนามนะครับมันก็ส่งผลต่อมูลค่าที่เกิดขึ้นนอกสนามเหมือนกันในวันแรกที่เยอร์เก้น คล็อปป์มาที่ลิเวอร์พูลมูลค่าทางการตลาดของนักเตะในตอนนั้นมันอยู่แค่สองร้อยหกสิบเอ็ดล้านปอนด์เท่านั้นเองแต่พอมาถึงปี สองพันยี่สิบ ที่มันจะเป็นการประเมินตัวเลขของปี สองพันสิบเก้า ซึ่งมันก็เป็นปีที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นั่นแหละมูลค่ามันเพิ่มสูงไปถึง หนึ่งพันห้าสิบสาม ล้านปอนด์มันขึ้นมาถึงสี่เท่านับตั้งแต่วันแรก หรือเราไปดูในเรื่องของ รายได้กำไรของสโมสรก็ได้ครับ ในวันแรกที่ เอฟ เอส จี เขาเข้ามาเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบ และพวกเขานั้นต้องแบกรับหนี้ที่ปลิงสองคนอย่างทอมพิกและจอร์จยินเลตสร้างเอาไว้สูงถึง สองร้อยสามสิบหก ล้านปอนด์ ก่อนที่พวกเขานั้นจะค่อยๆเคลียร์หนี้ เคลียร์ขยะที่มันถูกหมักหมมเอาไว้ และประกาศออกมาในปี สองพันสิบสี่ ว่าตอนนี้การเงินของสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้ว และในปีนี้มันคือกำไรแรกที่สโมสรสามารถทำได้ในรอบ สิบ ปี ผมยังจำความรู้สึกของผมในวันนั้นได้อยู่เลย ในตอนแรกที่ผมได้อ่านเนี่ย ยังอ่านไปไม่ถึงตัวเลข ผมก็คิดเองว่ามันต้องแบบหลักล้านหลักสิบล้านแน่นอน แต่พอเจอตัวเลขเท่านั้นแหละ โอ้โห แม่งแค่ เก้าแสน ปอนด์ ทีมระดับลิเวอร์พูลประกาศผลกำไรแบบอย่างยิ่งใหญ่เลยข่าวใหญ่โตเลย เก้าแสน ปอนด์ต่อปี และที่ผ่านมานะ ที่เราแบบมาคาดหวังกันว่าอยากจะได้นักเตะค่าตัวแพงๆ อยากจะได้นักเตะระดับโลกมาร่วมทีม โคตรจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆเลย และในวันนั้นนะครับ วันเดียวกันนี่แหละผมแบบตัดสินใจทันทีเลย กูไม่ใช้แล้วครับยินเลต ออกไปเซเว่นซื้อมีดโกนหนวดยี่ห้อใหม่มาเลย ไม่ใช้แม่งแล้วครับ จนถึงทุกวันนี้ สิบ ปีแล้วผมไม่เคยกลับไปแตะมันอีกเลยอ่ะ มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ ผมแทบจะไม่เคยด่า เอฟ เอส จี เลยแม้แต่ครั้งเดียว อย่างน้อยนะ เขาก็ไม่ทำให้สโมสรเราเกือบล้มละลายนะครับ และหลังจากที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะ เป๊ปกวาร์ดิโอลาได้โทรศัพท์มาแสดงความยินดีกับเยอร์เก้นคล็อปนะครับ ก่อนที่ทั้งคู่จะตกลงกันว่าในฤดูกาลหน้าพวกเราจะมาดวลกันต่อ และมันก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเขาก็คาดหวังนะว่าจะมีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพื่อต่อยอดจากแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทำได้ เพียงแต่ว่าเยอร์เก้นคล็อปเขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาเชื่อมั่นในทีมชุดเดิมของเขา อาเดียนก็ย้ายเข้ามาเพื่อเป็นอะไหล่สำรองแทนซิมงมิโยเล่ที่ย้ายออกไป และในส่วนของเซฟฟานเดนเบิร์กก็เป็นแค่เด็กดาวรุ่งอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี เยอร์เก้นคล็อปบอกว่าสาเหตุที่มันไม่มีนักเตะใหม่เข้ามาในทีมเนี่ย อย่างแรกเลยคือเขาเชื่อมั่นนักเตะในทีม และอย่างที่สอง เขาต้องการเอาเงินตรงเนี้ยไปใช้ในการต่อสัญญานักเตะตัวหลักในทีมทั้ง ห้า คน อย่างโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ บ๊อบบี้เฟอร์เมโน จอร์แดนเฮนเดอร์สัน และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมากกว่า ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าในทุกๆครั้งของการต่อสัญญาเนี่ย สโมสรจะต้องจ่ายค่าเซ็นสัญญา ค่าเอเจนต์ บางครั้งต้องจ่ายเงินให้กับพ่อแม่ของนักเตะอีกนะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มันใช้เงินแบบหลายล้านมากๆ และในช่วงต้นของฤดูกาล ลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นในเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพกับเชลซี โดยมันจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแชมป์ยูโรปา ก่อนที่สุดท้ายนะครับ ลิเวอร์พูลจะเอาชนะไปได้ในช่วงของการดวลจุดโทษ และฮีโร่ในเกมนั้นก็คืออาเดรียน ผู้รักษาประตูสำรองที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาใหม่ เขาช่วยเซฟจุดโทษลูกสุดท้ายเอาไว้ได้ และแชมป์ใบนี้มันถือเป็นแชมป์ใบแรกในชีวิตของอาเดรียนในตอนที่เขาอายุได้ สามสิบสอง ปี และเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลก็ได้มอบโมเมนต์ที่แบบพิเศษสุดๆให้กับอาเดรียนด้วยการที่ให้เขาเนี่ยเอาถ้วยกลับไปนอนกอดแทนเมียที่บ้านหนึ่งคืนจนมันผ่านมาถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับสโมสรได้โพสต์วิดีโอสั้นๆประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งและในวิดีโอนั้นมันเป็นเยอร์เก้น คล็อปป์ที่ได้ออกมาพูดนะครับว่าสิ่งที่ผมจะบอกในตอนนี้ก็คือพวกเรานั้นอยากจะสานต่อสิ่งที่ได้ทำเอาไว้ดังนั้นพวกเราจึงตัดสินใจที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ มันเป็นข่าวดีสำหรับบางคนแต่ก็ขอโทษด้วยถ้ามันเป็นข่าวร้ายสำหรับบางคนเช่นกันดังนั้นถ้าคุณไม่ชอบใจก็สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยและสำหรับเหตุผลอื่นที่พวกเรานั้นตัดสินใจอยู่ต่อก็คือพวกเรารักที่นี่สโมสรที่วิเศษที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่กับบ้านและจากสิ่งที่พวกเราสร้างขึ้นมาจากความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเราจะประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นด้วยกันอีกและลิเวอร์พูลก็ฉลองการต่อสัญญาเยอร์เก้น คล็อปป์ด้วยแชมป์สโมสรโลกพวกเขาสามารถเอาชนะฟลาเมงโกไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของบ๊อบบี้เฟเมโนในช่วงต่อเวลาพิเศษโดยที่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์สโมสรโลกนี้นะครับเยอร์เก้น คล็อปป์เขาได้เรียกจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับเจมิลเนอร์มาพูดคุยก่อนที่จะบอกว่าผมไม่เคยมีโอกาสคุมทีมลงเล่นในถ้วยใบนี้มาก่อนผมอยากจะรู้ว่าถ้วยใบนี้มันมีความสำคัญมากไหมหรือมันเป็นเหมือนคอมมูนิตี้ชิลด์ที่นักเตะทุกคนไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย จนทำให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันกับเจมิลเนอร์รีบตอบกลับไปเลยนะครับว่าเฮ้ยบอสต้องซีเรียสนะอันนี้มันถ้วยจริงนะก่อนที่แก๊งบราซิเลียนทั้งสามคนนะครับบ๊อบบี้เฟเมโนฟาบินโยแล้วก็อาริซงเบเกอร์ จะรวมตัวไปพูดคุยกับเยอร์เก้น คล็อปป์อีกครั้งหนึ่งและอธิบายว่าถ้วยใบนี้มันมีความสำคัญสำหรับพวกเขาที่เป็นคนอเมริกาใต้มากๆสโมสรในยุโรปอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่แต่สำหรับนักเตะอเมริกาใต้แล้วถ้าพวกเราสู้กันจนได้แชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเลสมาแล้วไม่ว่ายังไงก็ตามทุกคนจะใส่กันสุดกำลังเพื่อคว้าถ้วยใบนี้มาให้ได้ และเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้ตอบกลับไปว่าโอเคได้ถ้ามันมีแม้แต่คนเดียวในทีมเราที่ต้องการถ้วยใบนี้มันจะเป็นความรับผิดชอบของทั้งทีมที่จะต้องเอามันกลับมาให้ได้ถ้างั้นก็ไปลุยกันเลยและในอดีตพวกเรายังไม่เคยได้ถ้วยใบนี้กันมาก่อนงั้นคราวนี้พวกเราไปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสรนี้กันและหลังจากที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้บอกว่าถึงแม้ว่าส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมไม่คิดว่าการคว้าถ้วยใบนี้มันจะสำคัญอะไรมากมายแต่พอจบเกมผมบอกได้แค่ว่าผมคิดผิดความรู้สึกในตอนนี้ผมมีความสุขสุดๆมันสุดยอดมากๆถ้วยใบนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆและหลังจากการคว้าแชมป์สโมสรโลกได้นะครับฮันโยอาคิมวัคเคอร์ก็ได้ออกมาบอกว่าพวกเราทุกคนที่ดอร์ทมุนด์คิดถึงคล็อปโปมากๆสี่ปีครึ่งที่เขาจากเราไปพวกเรายังไม่สามารถตั้งหลักได้เลยโค้ชอย่างปีเตอร์สเตเกอร์และลูเซียงฟาฟก็ไม่สามารถลบภาพจำของคล็อปโปไปจากสโมสรนี้ได้และดูสิวันนี้เขาได้รับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่าบางทีผมว่าดอร์ทมุนด์อาจจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนโค้ชแต่มันต้องเปลี่ยนทั้งทีมเพราะว่าโค้ชแบบคล็อปโปผมไม่รู้จะไปหามาจากไหนได้อีกแล้วแต่ผู้เล่นคนใหม่ๆผมยังพอหามาทดแทนได้ ผมคิดถึงเสียงหัวเราะที่ดังลั่นของคล็อปโปเพราะมันทำให้ผมนั้นรู้ว่าต่อให้เราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากแค่ไหนพวกเราก็จะไม่เป็นไรและพวกเราจะสามารถผ่านมันไปได้แน่ๆและความจริงอย่างหนึ่งที่ผมนั้นไม่เคยบอกใครในปี สองพันสิบแปด ผมได้ติดต่อไปหาคล็อปโปเพื่อให้เขานั้นกลับมาเป็นโค้ชที่ดอร์ทมุนด์แต่คล็อปโปก็ได้ด่าผมกลับมาว่าคุณบ้าไปแล้วเหรอผมทิ้งลิเวอร์พูลไปตอนนี้ไม่ได้หรอกนะคุณก็รู้นิสัยผมดีและมันเกิดอะไรขึ้นที่ดอร์ทมุนด์เหรอทำไมคุณถึงตัดสินใจที่จะทำอะไรแบบนี้ก่อนที่วัคเคอร์จะได้ตอบกลับไปสั้นๆนะครับว่าพวกเราไม่สามารถลบความเป็นคุณออกไปได้เลยพวกเรา move on จากคุณไม่ได้จริงๆและสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลมีผลงานที่แบบสุดยอดมากๆเลยสถิติมากมายนับไม่ถ้วนเลยนะครับที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมาในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นการชนะในบ้านติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด นัดซึ่งมันจะเป็นชัยชนะที่ต่อเนื่องมาจากในฤดูกาลที่แล้วนะครับทำลายสถิติเดิมที่เคยทำไว้ได้เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วลงได้สำเร็จเก็บชัยชนะทั้งเกมเหย้าเยือนนะครับติดต่อกันได้ถึง สิบแปด นัดเทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำเอาไว้ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ทำลายสถิติของพรีเมียร์ลีกลงแบบราบคาบเลยนะครับถ้านับเฉพาะ ยี่สิบเจ็ด เกมแรกลิเวอร์พูลชนะได้ถึง ยี่สิบหก นัดและเสมอเพียงแค่นัดเดียวต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและที่สำคัญเลยนะครับลิเวอร์พูลทำคะแนนทิ้งห่างคู่แข่งสำคัญอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึง ยี่สิบสอง คะแนน และก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับที่นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนไม่เคยยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้ายหลายต่อหลายเกมนะที่ลิเวอร์พูลโดนนำไปก่อนนะครับแต่ก็สามารถแซงกลับมาเอาชนะได้หลายเกมที่ทำท่าว่ากำลังจะเสมอแต่พวกเขาก็มายิงได้ในช่วงท้ายเกมและถ้าจะให้ยกตัวอย่างสักนัดหนึ่งนะหนึ่งในเกมที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับก็คงหนีไม่พ้นเกมที่พบกับแอสตันวิลล่า ซึ่งในเกมนั้นนะครับมันทำท่าว่าลิเวอร์พูลจะแพ้อยู่แล้วนะแต่ว่าแอนดรูโรเบอร์สันครับกลับโผล่มาอยู่ที่เสาสองโหม่งตีเสมอได้ในนาทีที่แปดสิบเจ็ด และนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนก็ไม่ได้พอใจกับผลเสมอนะพวกเขารีบเก็บบอลมาเล่นต่อครับและสุดท้ายก็กลายเป็นซาดิโอมาเน่ที่มาโหม่งเป็นประตูชัยได้ในนาทีที่เก้าสิบสี่และแอนดรูโรเบอร์สันก็ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนั้นนะครับเขาบอกว่าเรารู้ว่าถ้าเกมยังไม่จบไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเราจะสามารถยิงประตูได้อย่างแน่นอนและพอพวกเราทำมันได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพวกเราก็ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆส่วนเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับเขาก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่สนใจในเรื่องของสถิติแต่ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าถ้าวันหนึ่งผม retire ไปและผมย้อนกลับมาดูเรื่องราวในอดีตบางทีถ้าผมพอจะสามารถทำสถิติอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้บ้างมันก็คงจะเป็นอะไรที่พิเศษเหมือนกันนะ และจากการที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับมันก็เลยทำให้เยอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยได้รับจดหมายขู่หนึ่งฉบับซึ่งมันมาจากแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่ามันเป็นจดหมายขู่ที่น่ารักที่สุดในโลกเลยครับเพราะว่าหนูน้อยดาร่าเคอรี่อายุสิบขวบนะครับเขาได้เขียนว่าถึงเยอร์เก้น คล็อปป์ ลิเวอร์พูลของคุณชนะหลายเกมมากเกินไปแล้วนะสำหรับผมในฐานะแฟนบอลยูไนเต็ดนี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าดังนั้นในเกมหน้าผมขอให้ลิเวอร์พูลแพ้ให้ทีมอื่นยิงประตูได้บ้างผมหวังว่าคุณจะไม่ได้แชมป์ลีกและจะแพ้ในเกมต่อๆไปมันก็ถึงกับทำให้เยอร์เก้น คล็อปนี่ยิ้มแล้วก็หัวเราะออกมาเลยนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะตอบกับหนูน้อยดาร่าผ่านทางจดหมายแต่เขาก็คิดไปคิดมานะเขารู้สึกว่าทุกคนควรจะได้เห็นถึงความน่ารักในเรื่องนี้เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยผ่านทางสื่อของสโมสรนะและในคลิปวิดีโอนะครับเยอร์เก้น คล็อปได้เริ่มต้นพูดว่าผมมีเรื่องที่จะพูดอยู่เรื่องหนึ่งผมได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดาร่าเคอร์รี่อายุสิบขวบก่อนที่เยอร์เก้น คล็อปจะหยิบจดหมายฉบับนั้นขึ้นมาแล้วได้อ่านข้อความในจดหมายให้กับทุกคนได้ฟังและหลังจากนั้นเยอร์เก้น คล็อปก็ได้บอกว่าขอโทษนะที่เรื่องส่วนตัวของหนูถูกผมพูดออกสู่สาธารณะแล้วผมชอบมันจริงๆแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชคดีมากๆที่มีแฟนบอลแบบนี้แต่ว่าความต้องการของหนูที่อยากให้ลิเวอร์พูลแพ้ผมขอโทษผมไม่อาจทำตามสิ่งที่ขอได้เพราะผมคือผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลผมต้องทำเพื่อสโมสรของผมและรวมถึงแฟนบอลนับล้านคนทั่วโลกผมไม่อยากทำให้พวกเขานั้นผิดหวังนะพวกเราเคยแพ้มามากมายแล้วในอดีตและในอนาคตพวกเราก็คงจะแพ้อีกมากมายเช่นเดียวกันเพราะว่านี่มันคือฟุตบอลยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงนะดาร่าลิเวอร์พูลไม่มีวันชนะทุกเกมไปตลอดหรอกผมสัญญากับคุณในข้อนี้ได้เลยและในที่สุดนัดที่ ยี่สิบแปด คำขอของหนูน้อยดาร่าก็สมหวังแล้วนะครับเมื่อลิเวอร์พูลแพ้ให้กับวัตฟอร์ดไปแบบขาดลอยสามประตูต่อศูนย์และเยอร์เก้น คล็อปก็ได้ออกมาพูดในหลังเกมว่าไม่เป็นไรเราไม่แพ้ใครมาแล้วถึง สี่สิบสี่ เกมก่อนหน้านี้ผู้คนเอาแต่พูดถึงการเป็นแชมป์ไร้พ่ายแต่ว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะต้องลงเล่นโดยที่ไม่ต้องมาคิดถึงเรื่องของการรักษาหรือทำลายสถิติอะไรอีกแล้วและก็หลังจากนั้นนะครับสถานการณ์ของโลกมันก็ยิ่งทำให้ชัดเจนขึ้นไปอีกนะว่ามันยากแค่ไหนสำหรับลิเวอร์พูลที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อโคโรนาไวรัสได้ระบาดไปทั่วโลกจนในที่สุดมันกระทบต่อชีวิตผู้คนหลายล้านคนเสียชีวิตจากโรคระบาดในครั้งนี้และในที่สุดทุกอย่างทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นกีฬาเศรษฐกิจทุกอย่างปิดหมดนะครับระงับหมดเลยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแผนการการยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเขาก็ตัดจบไปเลยนะมอบแชมป์ให้กับทีมอันดับหนึ่งในตอนนั้นนะครับซึ่งก็คือปารีสแซงต์แชร์แมง เอเรดิวิชีลีกของเนเธอร์แลนด์ประกาศว่าฤดูกาลนี้จะเป็นโมฆะไม่มีทีมไหนได้แชมป์หรือแม้แต่การเลื่อนชั้นตกชั้นก็ไม่เกิดขึ้นจนมันทำให้เกิดการฟ้องร้องต่อสมาคมเนเธอร์แลนด์เลยนะครับเพราะว่ามันมีหลายทีมที่เสียผลประโยชน์นะโดยเฉพาะทีมจากลีกรองนะครับที่พวกเขากำลังจะได้มีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดและสำหรับลิเวอร์พูลนะพวกเขาต้องการอีกเพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับสำหรับการยุติการรอคอยที่ยาวนานถึงสามสิบปี ถ้าพวกเขาต้องถูกตัดสินให้เป็นโมฆะมันคงเป็นเรื่องที่ไม่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลคนไหนสามารถรับมันได้จริงๆและสุดท้ายนะครับคำประกาศจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ก็ได้ออกมายืนยันว่าฟุตบอลทั้งหมดจะกลับมาแข่งขันกันต่อในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนแต่ว่าทุกทีมจะต้องลงเล่นโดยไม่มีแฟนบอลในสนามและสตาฟโค้ชทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงนักเตะตัวสำรองจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและก็รวมถึงการยกเลิกการตั้งแถวจับมือกันของนักเตะในช่วงก่อนเริ่มเกมอีกด้วยจนมามาถึงในเกมนัดที่ สามสิบเอ็ด นะครับลิเวอร์พูลถล่มคริสตัลพาเลซขาดลอยเลย สี่ประตูต่อศูนย์และในวันรุ่งขึ้นเยอร์เก้น คล็อปป์เขาได้พูดคุยกับนักเตะทุกคนผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ก่อนที่จะบอกว่าในคืนนี้พวกเราจะไปรวมตัวกันที่ฟอร์มบี้ฮอลล์เหตุผลที่ต้องเป็นฟอร์มบี้ฮอลล์นะครับมันก็เป็นเพราะว่ากฎหมายของรัฐบาลอังกฤษในตอนนั้นเนี่ยประชาชนทุกคนห้ามจัดงานเลี้ยงฉลองที่บ้านแต่สำหรับนักฟุตบอลแล้วนะครับหลังจากการแข่งขันเสร็จหนึ่งวันเนี่ยนักเตะทุกคนจะมีรายชื่ออยู่ในกลุ่ม red zone หรือที่เราเรียกว่ากลุ่มเสี่ยงนั่นเองดังนั้นนะครับเมื่อนักเตะทุกคนอยู่ในกลุ่ม red zone กันหมดมันก็แปลว่าพวกเขาสามารถมาอยู่รวมกันได้และในเมื่อจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านไม่ได้งั้นก็ไปจัดกันที่โรงแรมซะเลยเพราะว่าการท่องเที่ยวทุกอย่างมันก็กระทบนะครับกิจการโรงแรมเนี่ยมันไม่มีแขกเข้ามาพักเลยนะมันเหมือนกับว่าลิเวอร์พูลเหมาปิดโรงแรมเลยด้วยซ้ำและเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้บอกกับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นนักเตะทั้งหมดในทีมชุดใหญ่คนดูแลอุปกรณ์แพทย์สโมสรหมอนวดนักโภชนาการและรวมถึงสตาฟโค้ชทุกคนนะครับว่าในคืนนี้มันจะต้องไม่มีใครอยู่ในบ้านของตัวเองทุกคนจะต้องไปอยู่ในฟอร์มบี้ฮอลล์ให้หมดและเมื่อโรงแรมไม่สามารถรับแขกได้นะครับลิเวอร์พูลก็เลยจัดบาร์บีคิวปาร์ตี้กันที่บริเวณกลางสนามของโรงแรมมันซะเลยและก็มีจอนะครับสำหรับการดูเกมการแข่งขันระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ได้บอกว่ามันเป็นค่ำคืนที่เขาจะไม่มีวันลืมเลย วินาทีที่วิลเลียนยิงจุดโทษเข้าไปทุกคนต่างดีใจมั่นใจแล้วว่าพวกเราเป็นแชมป์แน่ๆและในช่วงสิบวินาทีสุดท้ายนะครับทุกคนก็ได้ยืนขึ้นแล้วก็นับเลขเขาดาวกัน สิบ เก้า แปด เจ็ด ไปเรื่อยๆครับจนถึงศูนย์และกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันหมายความว่ามันจบแล้วครับ ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบสามสิบปีนักเตะทุกคนกระโดดดีใจกอดกันนะครับร้องเพลงแคมปิโอเน่และหลังจากผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนักเตะบางคนก็ได้โทรศัพท์กลับไปหาครอบครัวของตัวเองก่อนที่จะกลับมาเฉลิมฉลองกันอีกครั้งหนึ่งเวอร์จิล ฟานไดค์เขาได้แยกตัวไปนั่งสัมภาษณ์กับทาง บี ที Sport แต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เลยนะเพราะว่าไม่นานครับบรรดานักเตะในสโมสรเนี่ยต่างบุกเข้ามาที่หน้าจอกระโดดโลดเต้นกันอยู่ที่หน้าจอจนเละเทะไปหมดเลยและสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ได้ออกไปพูดคุยกับทาง Sky Sport ผ่านวิดีโอคอลนะครับแต่ว่าจู่ๆนะครับเคนนี่ดาวกลิชเข้ามา join call ด้วยและเฮนเดอร์สันบอกว่าเขาไปเลยครับเขา พูดอะไรไม่ออกเลย น้ำตาเขาไหลเขาร้องไห้เลย เพราะว่าเคนนี่ดัลกลิชคือคนที่ดึงตัวเขามาอยู่ที่ลิเวอร์พูลและเขารู้สึกขอบคุณซาบซึ้งและติดหนี้บุญคุณเคนนี่มากๆ และเยอร์เก้น คล็อปเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports เช่นเดียวกันนะครับ และก็แทบจะเป็นบทเดียวกันเลย ทันทีที่เยอร์เก้น คล็อปเขาเห็นเคนนี่ เยอร์เก้น คล็อปน้ำตาไหลออกมาเลยนะครับ ก่อนที่จะบอกว่าแชมป์นี้มันเป็นของคุณด้วยเหมือนกันนะเคนนี่ ตอนนี้มันคือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ผมตื้นตันใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ มันเป็นความเรียบง่ายที่ยิ่งใหญ่มากๆ ผมรู้ว่าคุณและสตีวี่รอคอยช่วงเวลานี้มานานมากแค่ไหน ผมรู้ว่าคุณให้การสนับสนุนสโมสรนี้มามาก ดังนั้นนี่มันก็คือแชมป์ของคุณด้วย คุณต้องรอคอยนานถึง สามสิบ ปี กว่าที่ลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ลีกอีกครั้งหนึ่ง และยังไงก็ตาม มันก็เป็นแชมป์ของสตีวี่ด้วยเช่นกัน ที่เขารอคอยมาอย่างยาวนาน พวกคุณทั้งสองคนทำให้ผมทำงานง่ายขึ้น เพราะผมมักจะเอาเรื่องของพวกคุณมาพูดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะคนอื่นๆในทีมอยู่เสมอ แต่ว่าเยอร์เก้น คล็อปเขาก็แอบโดนแซวอยู่นิดหน่อยนะ เพราะว่าเขาดันเริ่มต้นประโยคด้วยคำว่า I have no word to say ผมไม่มีอะไรจะพูด แต่ว่าสุดท้ายนะครับ เขากลับพูดไม่หยุดยาว เจ็ด นาทีเต็ม แทบไม่ได้กลืนน้ำลายเลย และเคนนี่ดัลกลิชเขาก็ได้พูดถึงเยอร์เก้น คล็อปเอาไว้แบบนี้นะครับ ต่อให้คุณจะมีเวลาให้ผมกี่ชั่วโมง มันก็ไม่เพียงพอหรอกนะ ที่จะให้ผมพูดถึงความเชื่อที่ผมมีต่อเยอร์เก้น และความบ้าคลั่งของแฟนบอลลิเวอร์พูลมันก็ไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้วนะครับ แฟนบอลเกือบ สามหมื่น คน พวกเขาฝ่าฝืนคำสั่งล็อกดาวน์ออกมาที่หน้าสนามแอนฟิลด์ จุดพลุไฟสีแดง เพื่อเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จในวันนี้ หลังจากที่พวกเขาต้องรอคอยมาอย่างยาวนาน จนสโมสรลิเวอร์พูลและก็รวมถึงเยอร์เก้น คล็อปได้ออกมาประกาศว่า เหตุการณ์ในวันนี้พวกเราเป็นหนี้ต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ตำรวจ และหน่วยงานท้องถิ่นอย่างมาก พวกเขาเสียสละและช่วยเหลือพวกเรา ในฐานะสโมสรนั้น พวกเราเข้าใจความรู้สึกของทุกคนที่อยากจะเฉลิมฉลอง แต่ได้โปรด เชื่อผมเถอะ ผมก็อยากที่จะออกไปอยู่กับพวกคุณเช่นเดียวกัน แต่ว่าในวันนี้ได้โปรดอยู่ที่บ้านของพวกคุณ เฉลิมฉลองกันกับคนในครอบครัว และเมื่อเวลานั้นมาถึง เราจะมีขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่กว่าการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้วอย่างแน่นอน แต่ก็จนแล้วจนรอดเนาะ โควิด สิบเก้า มันกินระยะเวลานานเกินไปนะครับ แชมป์ สามสิบ ปีที่รอคอย มันก็ไม่มีขบวนพาเหรดเกิดขึ้น และก็ได้แต่หวังนะครับ ว่าขบวนพาเหรดการแห่แชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลมันจะเกิดขึ้นจริงๆสักทีเร็วๆนี้